วันนั้นตั้งใจเลยนะคะ ไปที่วัดป่าคลอง 11 ไปไหว้ขอพรพญานาคมาค่ะหรือที่เขาเรียกกันว่าคำชะโนด2ค่ะสถานที่สวยมากๆเลยนะคะ
หรือ ค่ะ
เป็นโบสถ์กลางน้ำก่อนกลับนะคะ
ก่อน
ก็เลยแวะหาอะไรทานค่ะเจอร้านนี้ค่ะ
ไป
Chef Kai Dé Café
พิกัด
นะคะ อยู่คลอง 11 ลำลูกกาสามารถดูตามหมุดสีเขียวๆได้เลยนะคะ
สาม
กดปุ๊บถึงร้านปั๊บเลยที่นี่นะคะ
ค่ะ
จะเป็นห้องอาหารนะคะ แล้วก็เป็นคาเฟ่ด้วยค่ะอาหารที่นี่นะคะ
ค่ะ
จะเน้นเป็นอาหารไทยค่ะ อย่างข้าวซอยไก่เซตนี้นะคะ 120 บาทนะคะ
อีกอันนึง
เป็นเกี๊ยวต้มยำหมูสับค่ะ ก็ 120 บาทเหมือนกันเรื่องราคานะคะ
ส่วน
ก็สำหรับเรานะคะ ก็กลางๆนะคะ
เป็น
ราคาแบบร้านคาเฟ่ร้านห้องอาหารค่ะสำคัญนะคะ
แต่ที่สำคัญ
รสชาติอร่อยค่ะอย่างข้าวซอยเนี่ยเขามีทั้งข้าวซอยไก่นะคะ
อย่าง
แล้วก็ข้าวซอยเนื้อค่ะเครื่องปรุงมาให้ครบเลยนะคะพริกผักดองก็มะนาวค่ะที่ชอบความเผ็ดความหวานนะคะ
มี ทั้ง แล้ว ใคร
ก็สามารถปรุงเพิ่มได้เลยค่ะ
จริงๆยัง
มีเมนูอาหารไทยนะคะ อีกเยอะเลยค่ะคนมาคอมเมนต์นะคะ
มี
ว่าปูหล่นก็อร่อย ก็อยากกินห่อหมกทะเลค่ะเดี๋ยวถ้าครั้งหน้ามานะคะ
ใจ เดี๋ยว
ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้อีกรอบนึงนะคะ แต่เอาเป็นว่ามาเจอร้านนี้โดยบังเอิญนะคะ สั่งข้าวซอยไก่ไปนะคะ กับเกี๊ยวต้มยำหมู confirm ว่าอร่อยนะคะ
คอนสับ
แบบเกลี้ยงชามแบบนี้เลยค่ะนอกจากอาหารที่อร่อยนะคะ
ค่ะ
เชฟเขาดูแล take care ดีมากดูแลเหมือนเราเป็นญาติคนหนึ่งที่มากินข้าวที่บ้านมากวันนี้ฝนตกนะคะ
เลยค่ะ เสียดาย
ก็เลยเก็บบรรยากาศได้ไม่ครบเลยบรรยากาศมาให้ดูสักเล็กน้อยนะคะเห็นไหมคะที่นี่เขาเป็นคาเฟ่นะคะ
ก็เลยเอาบรรยากาศ เห็น
ปกคลุมไปด้วยต้นไม้ที่นี่สวยมากแล้วก็ร่มรื่นมากๆเลยค่ะมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะเลยนะคะ
ต้นไม้ มี
ที่สำคัญนะคะ ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ด้วยค่ะบอกต่อวันนี้นะคะ
อร่อย
ร้าน Chef Kai Dé Café คลอง 11 ลำลูกกาค่ะ